ญาติๆครับผมไปอธิษฐานมาจริงๆนะครับว่าให้ญาติเนี่ยได้ทยอยครับ บอกต่อส่งต่อแล้วก็ได้ดูวิดีโอตั้งแต่อย่างน้อยนะครับ 4/4 4/5 4/6 ก็คือถึงวิดีโอนี้แหละนะครับเพื่อที่ญาติจะได้รู้ได้เองจริงว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นมาได้จริงๆคือด้วยตนเองเลยครับแล้วหัวใจของการลองที่เราจะได้สัมผัส พลังดีหรือขุมพลังดีในตัวเรารวมถึงการที่เราจะได้เกิดผลดีเกิดขึ้นในตัวเราเนี่ยหัวใจแรกก็คือ มันทำไม่ได้ครับต้องรู้ว่ามันทำไม่ได้คือไปลองแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยมันไม่ได้จะต้องลอง บ่อยๆลองต่อเนื่องหลายๆวันจนมันเกิดขึ้นมาจริงๆนะครับนี่คือหัวใจตัวที่1ครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับถึงบอกหัวใจตัวต่อๆไปหรือบอกไอ้ keyword จุดสำคัญนะครับ ตัวต่อๆไปก็คือการที่เราเนี่ย ชีวิตเนี่ยเราทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างในชีวิตนะครับทำได้หลายอย่างแต่บางครั้งเนี่ยพอเราทำไปแล้วเนี่ยเราจะติด บางทีมันสิ่งที่ติดเนี่ยกลายเป็นติดนิสัยเสียอย่างเช่นบางคนติดโกรธง่ายบางคนติดค่าเวลา อะไรบางอย่างนะครับ แต่ เราอยากให้ชีวิตเราดีขึ้นไหมล่ะ มันมีหลายวิธีครับที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นแต่วิธีหนึ่งครับผมก็อยากจะชวนญาติเลยนะครับว่าให้มาลองตามวิธีที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นะครับก็คือการที่เราเนี่ย พยายามลดบางอย่างที่มันไม่สำคัญที่มันจะมากินกำลังและเวลาของชีวิตลงเนี่ยลดลงแล้วหันมาครับมาแทรกการที่มาสนใจใส่ใจตนเองให้เวลากับตนเองบ้างคือถามว่าเราจะดีขึ้นได้ยังไงจากนั้นเนี่ยไปรักรู้สึกดีและดีกับตนเองดีกับใกล้ตัวดีกับงานของเราด้วยนะครับซึ่งสามารถทำได้แบบยืดหยุ่นอย่างมุมมองที่ผมบอกไปนะครับไม่ได้บอกว่ามันจะต้องแข็งกระด้างกับคนในครอบครัวคนรอบข้างนะครับก็ยืดหยุ่นปรับให้ดีตามสภาพจากนั้นถ้าเรามีเวลาที่เราจะทำได้ดีจริงๆก็มาทำได้ดีจริงๆแค่นั้นเองครับก็ใช้ชีวิตไปตามปกติแต่บางเวลาอาจจะลาพักผ่อนไปบางคนอาจจะถึงขั้นไปปฏิบัติธรรมบางคนอาจจะถึงขั้นไปเข้าคอร์สหรือไปท่องเที่ยวเช่นเดียวกันครับมาลองจริงครับใส่ใจให้เวลารักและรู้สึกดีกับตนเองแทรกการมีจิตใจดีๆคิดดีพูดดีทำดี เข้าไปในชีวิตของตัวเราเองคนที่ไปทำแบบนี้ครับจะรู้ได้เองครับปัญหามีข้อเดียวเท่านั้นเองครับก็คือการที่เราเนี่ยฟังผ่านเราไม่ลองทำจริงๆแล้วมันง่ายมากนะครับซึ่งมันก็จะมีสูตรมีการปฏิบัติ1 2 3พวกเราสามารถไปดูวิดีโออื่นแล้วดึงมาทำได้นะครับ ข้อที่2ครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกวิดีโอนี้ไปผมอยากให้เกิดการทดลองจริงนะครับไม่ใช่แค่ตัวผมเองนะทุกๆคนครับพี่หลังจากที่พวกเราไปลองใส่ใจให้เวลากับตนเองแล้วเนี่ยลองมาใส่ใจให้เวลารักรู้สึกดีและดีต่อกัน ผมไม่รู้ครับพี่ว่ามันจะผลจะเป็นยังไงแต่อยากให้ลองครับผมเองก็คาดหวังว่าจะได้ลองกับใครสักคนเนี่ยการที่คนเนี่ยมาใส่ใจให้เวลาซึ่งแรกๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่เราร่วมคุยร่วมคิดร่วมทำถูกต้องไหมครับ พอเรามาทำงานร่วมกันคุยกันมากขึ้น มันจะเกิดภาพของการถูกคอเข้าขาขึ้นเรื่อยๆ คือบางคนนะครับที่จงใจที่จะลดอุปสรรคขวากหนามในตนเอง ลดสิ่งที่มันติดขัดระหว่างกัน ก็จะถูกคอเข้าขา จากนั้นจะเป็นลักษณะที่โอ้โหเราไม่อยากไปกินไปเที่ยวคนอื่นแล้ว เราอยากจะกินเที่ยวร่วมงานกับแค่กลุ่มนี้เขาเรียกว่าทุ่มกันมาทั้งตัว เทกันมาทั้งใจ จากนั้นครับจะเป็นลักษณะของภาพสังคมที่จริงใจซึ้งใจยิ่งขึ้น ลองนึกถึงภาพที่เราเนี่ยได้อยู่ท่ามกลางเฉพาะคนที่จะเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักที่จริงใจซึ้งใจ ผมไม่ได้บอกว่าสังคมแบบอื่นไม่ดีนะครับ แต่ก็อยากจะลองชิมสังคมแบบนี้ดู แค่นั้นเองครับ สบายๆครับ แล้วข้อ3ครับ หัวใจสำคัญของมันนะครับ ของข้อ3นะครับ ที่บอกว่าช่วยกันจริงเนี่ย คือคนเราครับ เราอยากได้เงิน เราอยากมีชีวิตที่ดี เราอยากมีทรัพย์สมบัติ เราอยากมีปัจจัยในการเลี้ยงชีวิตที่ดี แต่ปัญหาครับ ผมเจอมาเยอะจริงๆครับ ก็คือคนเราเนี่ย แน่นอนเรากินเราเที่ยวด้วยกันสนุก แต่ถึงเวลามาล้างจาน น่าเครียด ถึงเวลามีงานที่ต้องใช้กระบวนการคิด ต้องใช้การทุ่มเท น่าเครียด บ่นกัน เกี่ยงกัน กลับด้านนิดเดียวครับ ก็คือเราอยากได้ใครดี ไม่ได้บอกว่าให้เลิกอยาก แต่วางไว้นิดนึง จากนั้นเนี่ย มาเพิ่มความอยากทำครับ เพิ่มความอยากทำ เพิ่มการสนุก ยินดี พึงพอใจ ดีใจ ที่จะได้ทำงาน โดยเฉพาะการทำงานร่วมกัน การที่ฉลาดทำงานไปลงมือทำแล้วนะครับ แล้วการที่เราฉลาดที่จะเติมความรักรู้สึกดีเข้าไปในการทำงาน เติมอารมณ์ความรู้สึก เติมความสนุกเข้าไปในการทำงาน นานไปเราจะมีฝีมือ มนุษย์เนี่ยมีสติปัญญา เรามาร่วมกันพัฒนาเครื่องมือดีกว่า มาเชียร์กันครับ ให้พัฒนาเครื่องมือเนี่ย มาสร้างสิ่งต่างๆทั้งปวงให้เราสะดวกยิ่งยิ่งขึ้น การที่เราฉลาดนำเครื่องมือเนี่ย มาวางให้เป็นระบบ ครบวงจร ให้เครื่องมือคุมเครื่องมืออีกทีหนึ่งแปลว่าอะไรครับ คนเราเนี่ยเวลาคุมเครื่องมือ กดปุ่มเดียวนะครับ หรือพิมพ์ข้อความไม่กี่ข้อความ สุดท้ายครับ เครื่องมือเครื่องยนต์กลไกเนี่ย ไปทำงานของมันเองครับ โอ้โห คนต่อไปเนี่ย จะเป็นมหาเศรษฐี จะเป็นคนที่สมบูรณ์พูนสุข ไอ้มหาเศรษฐีนี่ผมไม่อยากให้พูดถึงมาก เพราะว่าอะไร เงินเนี่ยเป็นเรื่องที่สมมุติ ผมไม่ได้บอกว่าเงินไม่ดีนะ แต่เงินมันเป็นเรื่องสมมุติ แต่การที่เรามีอาหารการกิน มีกิจกรรมการงานที่ดีมาเติมเต็มเวลาชีวิตของพวกเราเนี่ย มันเป็นเรื่องดีครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ เรายังสามารถพัฒนาบรรยากาศดีๆ มาทำให้เรามีความสุข มีความสนุก มีความรู้สึกดี มีความคึกคัก มีความได้ใจโดนใจ พึงพอใจกับการทำงานและการใช้ชีวิต โอ้โห ฟังมาถึงตรงนี้ครับ อยากให้พวกเราเชื่อมั่นครับ ว่าการที่เราไปฟังซ้ำไปจด แล้วไปลองจริงๆเนี่ย มันคือรางวัลของชีวิต นึกภาพที่เราเรียนมาหลายปีครับ นึกภาพที่เราทำงานมานานครับ แล้วเรามาลองแค่3ข้อนี้ อยากให้ไปคิดแบบนั้นจริงๆครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ สร้างระบบบรรยากาศอะไรเรียบร้อยแล้วครับ รวมทั้งหมดนะครับทั้ง3ข้อนี้เนี่ยเข้าไปในงาน4กลุ่มครับก็คือกลุ่มแรกคือการร่วมเรียนรู้ฝึกแล้วก็สร้าง ให้ชีวิตของเราเนี่ยให้เกิดผลดีกับชีวิตของพวกเราเนี่ยยิ่งยิ่งขึ้นจากนั้น ไปร่วมพัฒนาการอยู่เล่นเสพการกินอยู่การอยู่เล่นเสพอะไรทั้งปวงเนี่ยคนในกลุ่มของพวกเราเนี่ยให้มีคุณภาพและดียิ่งขึ้น นำเครื่องมือกลไกอะไรต่างๆที่เราออกแบบมาดีแล้วเนี่ยไปพัฒนาการทำบุญของเราให้ดียิ่งขึ้น ไปพัฒนาภูมิปัญญาองค์ความรู้รวมถึงปัญญาพลังดีที่หมุนวน ในตัวพวกเราในหมู่พวกเราในพื้นที่ของพวกเราเนี่ยให้ยิ่งยิ่งขึ้นจากนั้นครับจากสิ่งที่เราทำนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรูปแบบ เป็นแบบอย่างของการทำงานและใช้ชีวิตที่ดีจากนั้นครับเราไปพัฒนาเป็นองค์ความรู้จัดทำเป็นสื่อเป็นตำรา จัดทำเป็นศูนย์ฝึกหัดที่เปิดโอกาสให้ญาติจากที่ต่างๆเนี่ยสมัครใจมาทดลองมาเรียนรู้นะครับแล้วเราสามารถที่จะจัดทีมครูพร้อมปัจจัยเสริม ไปช่วยติดตั้งรูปแบบชีวิตดีๆนี้เนี่ย ให้กับญาติได้จริงๆ นะครับโอ้โหแล้วก็ญาติที่ได้รับการติดตั้งแล้วเนี่ยเราเลือกช่วยญาติที่บอกว่าพอชีวิตเราดีแล้วเนี่ยจะไปช่วยกลุ่มอื่นสังคมอื่นเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นได้อีกโอ้โหพี่ๆน้องครับผมอยากจะให้พวกเราเนี่ย ไปหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาครับผมหาปากกาไม่เจอนะครับเอาตรงนี้แทนแล้วกันเป็นของเล่นลูกนะครับก็เอามาจดแล้วก็มาลองคิดมาลองนั่งมาลองอาบน้ำให้สบายนวดตัวนะครับแล้วไปลองสัมผัสพลังดีจากการที่ สิ่งนี้เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ครับขอเพียงพวกเราเนี่ยกดส่งต่อวิดีโอนี้หรือกดส่งต่อวิดีโอที่ 4/4 เนี่ยไปโดยไม่คิดมากครับ อยากให้นึกถึงความเจ็บปวดเวลาที่เราอยู่กับใครบางคนครับที่ มีจุดสำคัญก็คือมีจิตใจแบบร้ายๆเคยชินทำเป็นปกติ คิดร้ายพูดร้ายทำร้ายมีปมมีนิสัยที่ร้ายเป็นปกติ มีนิสัยแบบว่า ฉันไม่สนว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ฉันอยากสบายอ่ะแล้วก็เวลาทำงานเนี่ยฉันจะต้องขี้เกียจหรือเวลาทำงานเนี่ยจะต้องเหมือนกับขอร้องให้ทำมันเหมือนกับทำสักแต่ว่าไปทีบางคนมีชั้นเชิง มีเล่ห์กลในการทำงานนะครับหลอกกัน ทำร้ายกันได้ ส่งผลเสียต่อตนเองผู้อื่นและสภาพแวดล้อมได้นะครับอยากให้ไปนึกว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเจ็บปวดมากแค่ไหนคือถึงแม้เราเป็นคนที่ทำเองผมก็เองก็ไม่ใช่คนดีนะ ก็อาจจะเคยทำผิดมานะครับแต่ถึงเวลาหรือยังครับที่ สำหรับผมเองอะถึงเวลาแล้วที่ผมจะ <laughs> คือ ต้องดูวิดีโออื่นด้วยนะครับคือประคับประคองตนเองอะแล้วก็หวังครับคือผมไม่ได้บอกว่าสังคมไม่ดีนะครับคือสังคมมีทั้งดีและเสียทุกคนรอบตัวผมนี่ดีหมดนะครับแต่ก็มีข้อเสียด้วยแต่อยากจะไปทดลองจริงครับสังคมที่มันจะมีแต่ดียิ่งขึ้น ไม่ได้บอกว่าสังคมนี้จะเป็นสังคมที่แบบ นำพาสังคมไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอะไรนะครับ เราไม่รู้ไงพี่มันเหมือนกับเด็กคนนึงซึ่งแค่กระปุกออกมาแล้วมาทดลองเล่นหุ้นแล้วก็กลายเป็นเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกแบบขึ้นอันดับ1อันดับ2เด็กหญิงที่ เป็นอายุน้อยร้อยล้านไม่มีใครรู้มาก่อนครับคนอพยพที่กลายเป็นทีมเจ้าสัว พี่ครับไม่มีใครรู้มาก่อนมันแค่ทดลองครับพี่ครับผมไม่ได้บอกว่ามันจะต้องดีเลิศหรูเพราะว่าผมเองเนี่ยได้แต่ลองในข้อหนึ่งครับก็คือลองจริงๆพอลองจริงๆแล้วเนี่ยผมเอาชนะครับพี่เอาชนะการที่ผมไปเปิดดูจอดูข่าวสารโดยเฉพาะข่าวเกี่ยวกับกีฬานะครับในจอทั้งที่เป็นไอ้ข้อความเป็นข่าวสารกับที่เป็นภาพเคลื่อนไหว จากนั้นนะครับผมก็ติดขี้เกียจ ผมเลิกมันได้ครับทั้งสองตัวผมไม่หยิบมาดูข่าวสารอื่นๆอีกเลยจากนั้นเนี่ยผมก็ออกไปวิ่งไปออกกำลังกายจริงๆช่วงเวลา7วันนี้นะครับพวกเราจะสามารถเปิดไปดูวิดีโอใน playlist ก็จะเห็นว่าวิดีโอของผมเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับวิดีโอก่อนๆเนี่ยก็จะดีขึ้นจริงๆชีวิตผมดีขึ้นจริงๆครับขอแค่ไปลองจริงครับพวกเราก็ลองได้ผมไม่ได้บอกว่าผมเนี่ยดีกว่าพวกเราดีกว่าคนหลายๆคนนะครับผมเป็นคนอยู่ที่อยู่ในระดับเขาเรียกว่ามาตรฐานปานกลาง แต่จะหย่อนลงมาแบบต่ำกว่ามาตรฐานนิดๆนะครับหย่อนกว่ายังไงนั้นไม่ต้องไปพูดถึงมันนะครับก็ฝากพวกเราทุกคนนะครับว่าขนาดดามเนี่ยซึ่งออกแนวเหลวไหลเนี่ย ก็ยังเอาดีได้นะครับพวกเราที่ไปลองจริงสัมผัสพลังดีจัดการได้ดีแล้วก็ไปลองคิดดีแล้วทำดีให้ติดเป็นนิสัยจริงๆเนี่ยผมเชื่อมั่นครับว่า มันทำไม่ได้หรอก นะครับมันทำไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าเราไปบอกตนเองให้ลองทำทุกวันทำบ่อยๆ คิดง่ายๆครับคนที่ไม่เคยเดาะฟุตบอลหรือเดาะตะกร้อเนี่ย มันทำไม่ได้หรอกนะครับไม่เคยปั่นจักรยานเนี่ยมันปั่นไม่ได้หรอกแต่การที่เราไป ลากจักรยานตามตัวเราไปทุกวันไปลองปั่นจักรยาน4ล้อดูนะครับไปลองบ่อยๆนะครับ ไม่นานเราก็ทำได้นะครับคิดง่ายๆครับพี่มาลองเปิดฟังซ้ำบ่อยๆแบบจะหลับนอนหลับก็ลองเปิดไปดูนะครับการที่พวกเราเนี่ยมาช่วยกันแล้วทำให้สิ่งต่างดียิ่งขึ้นอย่างข้อ3เนี่ยที่บอกว่าโอ้โห เปลี่ยนมุมมองจาก แค่อยากได้เนี่ยไปให้สนุกกับการลงมือทำพัฒนาเครื่องมือพัฒนาระบบบรรยากาศขึ้นไปเรื่อยๆจากนั้นเนี่ยฉลาดวางเป้าหมายว่าเราจะทำชีวิตของเราให้ดีขึ้น4กลุ่มยังไงจากนั้นเนี่ยสร้างเครื่องมือไปช่วยญาติพี่ๆน้องครับ มันทำได้เลยไงครับขอเพียงแค่เราบอกส่งต่อไปมีคนเก่งดีใจบุญที่พร้อมจะพัฒนาความเก่งดีใจบุญยิ่งยิ่งขึ้นแล้วมาสร้างรูปแบบและเครื่องมือเหล่านั้นมาช่วยญาติในประเทศไทยจริงจะเกิดเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลเครื่องแรกจริงๆจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนแบบต่อเนื่องจริงขอบคุณครับ สาธุ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดดลบันดาลให้ญาติเนี่ยได้ดูอย่างน้อยที่สุดนะครับ 4/4 4/5 4/6 จนจบอย่าได้คิดว่ามันเป็นวิดีโอที่ยาวนานเกินไปเลย